บริษัททุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธาิราชสยามมกุฎราชกุมารได้มอบโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนให้สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวเป็นพลเมืองดีสมดังพระบรมราชโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาของเยาวชนตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารด้วยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ร่วมกับเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลจะตั้งโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อปี2552เพื่อสร้างความรู้สร้างโอกาสแก่เกยาวชนที่ประพฤติดีมีความสามารถให้ได้รับการศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญสายอาชีพต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าและมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูเลเนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชากุมารหรือมทศเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน กว่า10ปีได้พระราชทานทุนการศึกษาพระราชทานแล้ว12รุ่นรวมกว่า1,800คนข้าคนครพเจ้านางสาวบุญญาพรเตนากุลนักเรียนม,มทสรุ่นที่11ค่ะด้วยความรู้สึกจากใจก็คืออยากจะขอบพระคุณโอกาสที่พระองค์ทรงมอบให้นะคะหลังจากที่ครอบครัวหนูพี่สาวเข้าโรงพยาบาลครอบครัวหนูก็ตกอยู่ใน ในความไม่มีความสุขอะคะ่ะพ่อแม่ไม่ยิ้มกับหนูเลยแล้วแล้วเมื่อพ่อแม่รู้ว่าหนูได้รับทุนหนูดีใจมากเป็นรอยยิ้มครั้งแรกที่แม่มอบให้หนูแล้วหนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขมากๆเราต้องการสู้ต่อไป หลังจากที่ได้รับมอบโอกาสจากพระองค์ก็อยากจะขอบพระคุณมากๆค่ะหลังจากที่หนูหนูได้รับโอกาสหนูรู้สึกว่าโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตหนูทำให้ชีวิตของหนูเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ โอกาสที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนจากทั่วประเทศได้รู้จักกับทุกคนมากมายทั้งครูฝึกต่างๆแล้วก็หนูรู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็โดยเฉพาะโครงการจิตอาสาพระราชทานนี้ทำให้หนูอยากอยากสู้ต่อไปอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศให้เจริญยิ่งขึ้นค่ะขอบพระคุณค่ะ นี่ล่ะทุกคนเป็นกาลังใจทุกคนเป็นกําลังใจให้หนูทุกคนเป็นกาลังใจให้พวกเราทุกคนอย่างน้อยไม่ได้อยู่หัวสมเด็จก็เป็นกาลังใจให้ให้ทาความดีเดือดทุกคนต้องมีความเดือดร้อนทุกคนต้องมีปัญหาแต่ในประเทศไทยเนี่ยนะมีมานานแล้วซึ่งประเทศอื่นมันไม่มีคือคนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่ใจดีที่สุดคนไทยนี่เป็นคนที่มีน้ําใจคนไทยเนี่ย รักพี่น้องแล้วก็ช่วยกันแต่คนไทยจำเป็นต้องมีวิน,นัยคนไทยเราจะจะต้องนึกถึงส่วนรวมคนไทยจะต้องเคารพกฎเกณฑ์ในในสิ่งที่ถูกต้องกฎเกณฑ์อะไรกฎเกณฑ์ที่ทําให้เรามีความสุขปลอดภัยหรือหน้าที่พลเมืองที่ดี พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่นักเรียนทุนการศึกษาพระราชทา,านในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปทอดพระเนตรการฝึกปฏิบตัติและศึกษาดูงานในโครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสา l ลิฟแคมป์ลีดเดอร์ช วันเนสวุลนเทียเอ็กซ์เปิร์ดหลักสูตรการฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียงของนักเรียนมัธยม,มศึกษาตอนปลายรุ่นที่1ณศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา904กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลบที่11มหาดเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์ ความทุกข์ในใจได้รับการขจัดและแปลเปลี่ยนเป็นความปิติยินดีด้วยน้ำพระราชหารืัไทยที่พระราชทานโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนและพระบรมาราโชบายด้านการศึกษาที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสีด้านคือมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานทำม,มีอาชีพและเป็นพลเมืองดี ณวันนี้นักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว5รุ่นเกือบ600คนกว่าร้อยละ85าทำงานอยู่ในภาครัฐและเอกชนเกือบร้อยละ70คืนถิ่นไปทำงานในภูมิภาคและจังหวัดที่รับทุน